ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน ปีพ.ศ. 2497 วัตถุมงคลหลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมสร้างขึ้นเป็นรุ่นแรกคือ พระพิมพ์หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน ปีพ.ศ. 2497 ซึ่งนับเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมสูง ในแวดวงนักสะสมพระเครื่อง และ พระคณาจารย์ หลวงปู่ทวดหรือ สมเด็จเจ้าพระโคะ พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงสมัยกรุง ศรีอยุธยา มีความสำคัญทั้งในส่วนของประวัติศาสตร์ชาติไทย และทางพระบวรพระพุทธศาสนาอย่างขนานับ แต่ในสมัยนั้นยังไม่มีการสร้างวัตถุมงคล จนเมื่อถึงสมัยพระครูวินัยโสพลหรือ หลวงพ่อทิม ธรรมทโล วัดช้างให้ หรือวัดลาดบูรณะจังหวัดปัตตานี ท่านมีความเคารพเลื่อมใสในหลวงปู่ทวดเป็นอย่างสูงจึงเริ่มมีการสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดขึ้น ซึ่งเป็นที่ปรากฏและยอมรับกันว่า ผู้ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมเมื่อบูชาวัตถุมงคล รูปเหมือนหลวงปู่ทวดแล้ว ต่างก็ประสบ ปาฏิหาริย์คณานับประการ ทั้งเมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นอกจากนี้ยังสามารถอธิษฐานขอความเป็นสิริมงคล และ ให้ประสบความสำเร็จ ในการต่างๆได้เป็นอย่างดี พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงพ่อทิมถือกำเนิดเมื่อ วันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2455 ที่บ้านนาประดู่จังหวัดปัตตานี ช่วงเยาว์วัยได้ศึกษาร่ำเรียนกับพระครู ภัทรพรโกวิทหรือ พระแดง ธรรม โทโตพออายุได้ 18 ปีบวชเป็นสามเณร และเมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทที่วัดนาประดู่ ได้รับฉายาว่า ธรรมทโร จำพรรษาได้2 พรรษา ก็เดินทางไปศึกษาที่สำนักวัดมุจลินทวาปีวิหาร แล้วจึงกลับมาเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมที่วัดนาประดู่ จนในปีพ.ศ.
2484 ได้ดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะหรือวัดช้างให้ จนได้เป็นเจ้าอาวาสในปีพ.ศ. 2493 และได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์เรื่อยมา จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ในปีพ.ศ. 2509 ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2512 สิริอายุรวม 57 ปี พรรษาที่ 36 หลวงปู่ทิมให้ความสำคัญกับการสร้างพระพิมพ์หลวงปู่ทวดมาก มูลเหตุปรากฏตามบันทึกของนายอนันต์คณานุรักษ์ได้เขียนถึงการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวด ที่ได้เกิดนิมิตเห็นพระภิกษุชรานั่งบนดอกบัว เมื่อปรึกษากับหลวงปู่ทิมจึงได้มีการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดขึ้น หลวงปู่ทิมท่านเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกปฏิสังขรณ์บูรณะวัดช้างให้ จึงนับว่ามีความสำคัญยิ่งกับวัดช้างให้ และหลวงปู่ทวด ท่านจึงได้รับความศรัทธาอย่างสูงจากพุทธศาสนิกชนโดยทั่วหน้า และที่มีความรักเคารพในหลวงปู่ทวดด้วยเช่นกัน วัตถุมงคลที่หลวงปู่ทวดที่หลวงปู่ทิมสร้างขึ้นนั้น เป็นรุ่นแรกคือ พระพิมพ์หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน ปีพ.ศ. 2497 ซึ่งนับเป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมสูงในแวดวงนักสะสมพระเครื่อง และพระคณาจารย์ รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วไป ข้อพิจารณาหลักโดยทั่วไปของพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ปี 2497 คือ 1. จะมีทั้งหมด 16 พิมพ์ ซึ่งในแต่ละพิมพ์จะมีพุทธลักษณะองค์พระเหมือนกันคือ หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิเพชร บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ต่างกันแต่เพียงขนาดใหญ่กลางเล็กเท่านั้น และแต่ละพิมพ์จะมีความชัดเจน 2. ลักษณะผิวขององค์พระถ้าไม่ผ่านการใช้หรือสัมผัสเหงื่อมาเลย หรือที่เรียกว่าผิวเดิม จะออกเป็นสีดำหรืออมน้ำตาล บางองค์จะปรากฏยางว่านของมวลสารลักษณะเป็นไข่ขาวปูดขึ้น มาจากเนื้อในคล้ายๆยางมังคุด และมีฝ้าขาวเหมือนแป้งบางๆปกคลุมอยู่โดยทั่ว 3. เนื้อมวลสารประกอบด้วยพระธาตุว่าน108และผงสีขาวใส บางองค์จะมีความละเอียดจับตัวแน่น บางองค์ก็หยาบฟู เนื้อในจะมีสีดำหม่น แกมเทาแก่ พื้นผิวปรากฏแร่ดินดำ หรือที่เรียกว่า ว่านกากยายักษ์ อยู่ทั่วองค์พระ และมีผงขาวใสเป็นจุดอยู่ประกายสันฐานไม่แน่นอน สังเกตเห็นโดยง่าย ถ้ามองให้ดีๆ จะพบสีแดงคล้ายดอกพิกุล ซอกซอนอยู่ตามเนื้อขององค์พระ ลักษณะเนื้อจะต้องแห้งตามกาลเวลา ไม่ใหม่สดใสเหมือนของที่สร้างใหม่ๆ ด้านหลังเป็นหลังอุ้มนูนเล็กน้อย และหลังเรียบ บางส่วนจะปรากฏประกายดำวาวอย่างกากเพชร แต่ไม่ปรากฏทุกองค์ สันนิษฐานว่าเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่นำมาแตะไว้ 5. พระบางองค์มีรูเสียบไม้ส่วนล่างใต้ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 6. ขอบด้านข้างจะห่อเข้าหากันเล็กน้อยพอสังเกตได้ บางองค์บิดงออย่างเป็นธรรมชาติ 7. ปรากฏรอยนิ้วมือคีบจับขึ้นมาจากเบ้าพิมพ์ บริเวณขอบด้านล่างขององค์พระสำหรับองค์พระที่สมบูรณ์มากๆ ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อน ผู้ที่ไม่สันทัดจะไม่ค่อยสามารถสังเกตเห็นมวลสารดังที่กล่าวข้างต้นได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการพิจารณาพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 จึงต้องทำความเข้าใจกับผิวขององค์พระให้ละเอียดลึกซึ้ง และที่สำคัญคือต้องศึกษาและจดจำพิมพ์ทรงได้อย่างถี่ถ้วนและแม่นยำครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ Tee Review ที่มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ